สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในเรื่องวันพีช โดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวประเด็นที่มันน่าสงสัยนะว่าทำไมหนวดดำนั้นต้องไล่ล่าหรือว่าตามหาคณะปฏิวัติทั้งๆที่พวกเขาทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ไม่น่าจะมีความเกี่ยวข้องหรือว่าความแค้นในพวกนี้ร่วมกันเลยใช่ไหมฮะ แต่ว่าก่อนหน้านี้เราก็จะได้เห็นนะว่าหนวดดำเนี่ยเขานั้นได้บุกไปที่บาติโกสถานที่ที่เคยเป็นศูนย์บัญชาการของคณะปฏิวัติแต่ว่าการบุกในครั้งนั้นก็น่าเสียดายที่หนวดดำเนี่ยเขานั้นไม่ได้เจออะไรเพราะว่าคณะปฏิวัติพวกเขานั้นได้จากไปแล้วก็ย้ายไปก่อนหน้านั้นนั่นเองแต่ว่าถึงแม้ในตอนนั้นจะไม่ได้มีการปะทะกันหรือว่าต่อสู้กันเนี่ยแต่ว่าประเด็นในครั้งนั้นก็ยังคงอยู่นะว่าทำไมหนวดดำนั้นต้องตามหาและก็ไล่ล่าคณะปฏิวัติทั้งๆที่พวกเขาไม่น่าจะมีความเกี่ยวข้องกันแล้วเป็นศัตรูด้วยซ้ำและจากเนื้อเรื่องทั้งหมดที่ผ่านมามันก็เลยน่าสนใจนะว่าเรื่องราวในครั้งนั้นเนี่ยมันจะเป็นหนึ่งในแผนการหนวดดำที่เขานั้นวางแผนเอาไว้และคณะปฏิวัติก็เป็นหนึ่งในแผนการของหนวดดำที่เขานะฮะต้องการจะทำอะไรบางอย่างกับคณะปฏิวัติในตอนนั้นก็เป็นได้ และจากเนื้อหาและก็เนื้อเรื่องในปัจจุบันมันก็น่าจะมีอยู่2เรื่องราวที่มีโอกาสและก็น่าจะพอเดาได้นะว่าหนวดดำเนี่ยเขานั้นมีเป้าหมายอะไรกับคณะปฏิวัติจนทำให้เขานั้นต้องบุกมาที่ฐานทัพใหญ่ของคณะปฏิวัติ โดยที่เรื่องราวที่มันน่าสนใจในตอนนี้ก็จะมีอยู่2อย่างที่คุณหนวดดำเนี่ยอย่างแรกเลยนั่นคือเขานั้นตามล่าพลังผลปีศาจซึ่งก็แน่นอนนะว่าในช่วงนั้นกลุ่มหนวดดำพวกเขานั้นกำลังตามล่าพลังผลปีศาจแล้วก็ชิงพวกพลังผลปีศาจนั้นมาเป็นของตัวเองใช่ไหมฮะ มันก็เลยจะมีโอกาสสูงมากที่กลุ่มหนวดดำในตอนนั้นที่พวกเขานั้นบุกไปที่ฐานทัพของคณะปฏิวัติพวกเขานั้นต้องการตามล่าแล้วก็ตามหาพลังผลปีศาจบางอย่างซึ่งพลังผลปีศาจนี้อยู่กับคณะปฏิวัติและนั่นก็จะเป็นเรื่องราวที่มันสมเหตุสมผลเพราะคณะปฏิวัติเนี่ยมันก็จะมีคนที่มีความสามารถอยู่หลายคนแถมคนที่มีความสามารถพวกนั้นยังมีพลังผลปีศาจที่มันน่าสนใจนะว่าเหล่าคนพวกนั้นเนี่ยจะมีความสามารถพลังผลปีศาจที่กลุ่มหนวดดำนี่อยากได้หรือไม่ เพราะว่าหนึ่งในตัวละครที่น่าสนใจในตอนนี้เนี่ยนั่นก็คือดราก้อนที่จนถึงปัจจุบันเขานั้นก็ยังไม่ได้แสดงความสามารถที่แท้จริงออกมาแถมเขาเนี่ยก็จะมีโอกาสสูงมากที่จะเป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็ไม่แน่นะว่าหนวดดำในตอนนั้นเขานั้นอาจจะตามล่าความสามารถพลังผลปีศาจที่มันเป็นของดราก้อนผู้นำของคณะปฏิวัติที่มันน่าสนใจนะว่าความสามารถของดราก้อนเนี่ยมันจะเป็นความสามารถพลังผลปีศาจที่มันเก่งมากแล้วโกงมากจนหนวดดำนั้นอยากได้พลังนั้นมาไว้ในครอบครองก็เป็นได้นะฮะ และก็อีกหนึ่งเรื่องราวนั้นคือคณะปฏิวัติในตอนนี้เรื่องราวเกี่ยวกับกลุ่มนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยมากนัก แถมเราก็ยังไม่รู้นะว่าหลังจากนี้เนี่ยเรื่องราวเกี่ยวกับคณะปฏิวัติมันจะมีการเปิดเผยเรื่องราวเกี่ยวกับสมาชิกใหม่หรือว่าสมาชิกลับที่ยังไม่ได้มีการเปิดเผยเรื่องราวมาหรือเปล่านะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะว่าคณะปฏิวัติสมาชิกของพวกเขานั้นยังมีคนที่มีความสามารถแล้วก็มีพลังผลปีศาจที่หนวดดำนั้นอยากได้อยู่หรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรื่องราวนั้นเป็นไปตามนั้นมันก็จะพีคมากนะว่าคนคนนั้นเขานั้นมีความสามารถแบบไหนและก็พลังอะไรมันถึงได้ทำให้หนวดดำนั้นตามล่าคณะปฏิวัติแล้วก็ทำให้หนวดดำเนี่ยต้องบุกไปที่บาติโก้เพื่อต่อสู้กับคณะปฏิวัติ แต่ว่ามันก็จะมีหนึ่งเหตุผลนั่นคือหนวดดำในปัจจุบันเนี่ยเขานั้นมีเป้าหมายและก็แผนการนะว่าหนวดดำนั้นจะแลกตัวโคบี้กับรัฐบาลโลกเพื่อที่เขานั้นจะใช้มันในการต่อรองแล้วก็สร้างประเทศขึ้นมาใช่ไหมฮะมันก็เลยกลายเป็นหนึ่งเรื่องราวที่มันน่าสนใจนะหนวดดำเนี่ยการที่เขานั้นบุกไปหาคณะปฏิวัติมันอาจจะเป็นหนึ่งในแผนการที่หนวดดำเนี่ยเขานั้นต้องการใช้คณะปฏิวัติเพื่อต่อรองกับรัฐบาลโลกในการสร้างประเทศขึ้นมาหรือเปล่า แต่ว่าด้วยความที่ว่าเนื้อหาในตอนนั้นเนี่ยมันก็ช่วงที่หนวดดำนั้นกำลังไล่ล่าพลังผลปีศาจมันก็เลยทำให้เรื่องราวการไล่ล่าพลังผลปีศาจหนวดดำเนี่ยมันมีโอกาสมากกว่าและก็มีโอกาสเป็นไปได้มากกว่านั่นเอง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราดูจากเหตุผลพวกนี้เนี่ยก็จะมีโอกาสสูงมากเหมือนกันนะฮะที่การที่หนวดดำนั้นตามหาคณะปฏิวัติมันอาจจะเป็นไปได้ทั้งสองแบบนั่นคือหนวดดำเขานั้นต้องการพลังผลปีศาจบางผลจากคณะปฏิวัติแล้วก็อีกหนึ่งเหตุผลนึงคือต้องการนำคณะปฏิวัติเนี่ยไปต่อรองกับรัฐบาลโลกในการสร้างประเทศขึ้นมาซึ่งนั่นก็จะเป็นเรื่องราวที่มีโอกาสสูงมากและก็น่าสนใจมากนะฮะว่าถ้าเกิดคณะปฏิวัติมันมีความสามารถพลังผลปีศาจที่หนวดดำนั้นอยากได้ขึ้นมาจริงความสามารถนั้นจะเป็นแบบไหนและพลังนั้นจะเป็นของดราก้อนหรือว่าเป็นสมาชิกของคณะปฏิวัติที่ในตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาหรือเปล่าโดยที่เรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นแล้วก็รอดูกันนะฮะ โอเคเลยนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของเนื้อหาที่เราจะได้มาคุยแล้วก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe และก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ